ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูกันในเรื่องทักษะการคิดนะคะ แน่นอนเลยนะคะว่าพอพูดถึงเรื่องการคิดหรือว่าความคิดเนี่ยต้องเป็นเรื่องที่ทุกคนนะคะเคยประสบพบเจอหรือว่าผ่านมา ทุกคนต้องเคยคิดนะคะ ไม่มีใครแน่นอนเลยที่ว่าไม่เคยคิดนะคะ แต่ว่าการคิดคืออะไรสำคัญอย่างไรนะคะ และมีประโยชน์ยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เริ่มต้นนะคะ เราจะมาดูกันที่ความหมายของการคิดหรือว่าความคิดก่อนนะคะ เป็นคำที่ทุกคนแน่นอนเลยคุ้นชินนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วมันคืออะไรนะคะ ถ้าจะให้นิยามอย่างง่ายๆเลยเนี่ยนะคะ การคิดหรือว่าความคิดก็คือเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในปัญญาของแต่ละคนนะคะ เฉพาะบุคคลด้วย คือเวลาเราคิดอะไรเนี่ย คนอื่นก็ไม่สามารถล่วงรู้ได้ใช่ไหมคะ หรือว่าคนอื่นคิดอะไร เราเองก็ไม่สามารถล่วงรู้ได้เช่นกันนะคะ การคิดหรือว่าความคิดเนี่ยนะคะ จะดำเนินไปได้ก็คือจะต้องเกิดสิ่งเร้าเข้ามาในสมองของเรา ไม่ว่าจะเป็นภาพเสียงสัญลักษณ์ หรือว่าสถานการณ์ต่างๆนะคะ ที่ทำให้เราเนี่ยฉุกคิดขึ้นมานะคะ จนผสมผสานในกระบวนการทางสมองเกิดออกมาเป็นความคิดนะคะ อันนี้เรียกว่าการคิดนะคะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าองค์ประกอบของการคิดเนี่ยมีอะไรบ้าง การคิดครั้งหนึ่งของคนเราเนี่ยนะคะ จะต้องประกอบด้วยหลักๆแล้ว 6 องค์ประกอบด้วยกันนะคะ อันที่1เลยนะคะ คือประกอบด้วยสิ่งเร้าค่ะ สิ่งเร้าคืออะไรนะคะ สิ่งเร้าก็คืออาจจะเป็นภาพเสียงสัญลักษณ์ หรือว่าเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น แล้วทำให้เราเนี่ยที่เป็นผู้พบเห็นนะคะ ฉุกคิดขึ้นมา อย่างเช่นนะคะ เราอาจจะเห็น ภาพของสองตายายคนแก่เนี่ยนะคะ น่าสงสารเดินทางหลายชั่วโมงเพื่อไปรอรับเงินจากรัฐบาลอะไรต่างๆอย่างเงี้ยนะคะ ก็เกิดที่เราเห็นภาพนั้นปุ๊บเราก็ฉุกคิดขึ้นมานะคะ ว่าทำอย่างไรดีเราจะช่วยได้บ้าง ก็อาจจะมีการเปิดรับบริจาคอะไรต่างๆ อันนี้คือสิ่งเร้าที่เกิดขึ้นนะคะ องค์ประกอบอันที่2เลยนะคะ ของการคิดก็คือการรับรู้ค่ะ การรับรู้นี่สำคัญนะคะ บุคคลส่วนใหญ่แล้วทุกคนเลยนะคะ เวลาจะรับรู้อะไรจะรับรู้ผ่านประสาทสัมผัสทั้ง5ถูกไหมคะ ตาหู จมูกลิ้น กายก็คือผิวหนังเนี่ยนะคะ ซึ่งการรับรู้ของแต่ละคนจะมากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับประสาทสัมผัสด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่านะคะเรามองไม่เห็นนะคะ เราอาจจะรับรู้นะคะ สภาพแวดล้อมที่ต่างออกไป อาจจะสมมติไม่เคยเห็น น้ำตกเลยหรือหิมะเลยอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ไม่รู้ว่าหน้าตามันเป็นยังไง กระบวนการคิดในสมองอาจจะแตกต่างออกไปจากคนที่ สายตาปกติอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ อันที่3นะคะองค์ประกอบของการคิดก็คือจุดมุ่งหมายในการคิดค่ะจุดมุ่งหมายในการคิดนี่สำคัญนะคะผู้คิดทุกคนเนี่ยนะคะแน่นอนเลยเวลาเราคิดเราต้องมีจุดมุ่งหมายไม่งั้นเราจะกลายเป็นแบบคิดเพ้อเจ้อเรื่อยเปื่อยใช่ไหมคะ จุดมุ่งหมายเพื่ออะไรนะคะเช่นบางทีเกิดปัญหาขึ้นแล้วเราต้องการที่จะแก้ปัญหานะคะหรือว่าเราต้องการที่จะสร้างนวัตกรรมสร้างสิ่งใหม่ๆอย่างเงี้ยนะคะเป็นจุดมุ่งหมายของการคิดนะคะ และพอเรารู้จุดมุ่งหมายของการคิดแล้วเราก็จะได้คิดถูกนะคะคิดไปในทิศทางเลือกวิธีคิดที่ตรงกับความต้องการได้นะคะก็นำมาสู่องค์ประกอบที่4เลยนะคะก็คือวิธีการคิดนั่นเองนะคะวิธีการคิดเนี่ยนะคะก็คือในแต่ละครั้งเราต้องเลือกวิธีคิดที่มีจุดมุ่งหมายให้ตรงกับ การคิดนั้นๆนะคะเช่นถ้าเราอยากจะตัดสินใจสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยเราก็ควรจะคิดอย่างมีวิจารณญาณนะคะอาจจะใช้การคิดวิเคราะห์นะคะเพราะว่าเราจะต้องตัดสินใจแล้วอะไรควรทำไม่ควรทำอย่างเงี้ยนะคะก็ต้องมีการคิดแบบวิเคราะห์หรือถ้าเราจะแก้ไขปัญหานะคะด้วยวิธีใหม่ๆเช่นอยากจะเพิ่มยอดขายจะทำอย่างไรดีเราอาจจะต้องคิดแบบแก้ปัญหาหรือใช้ความคิดแบบสร้างสรรค์เนี่ยมาประกอบนะคะว่าจะสร้างสรรค์แนวทางเพิ่มยอดขายใหม่ๆได้อย่างไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ องค์ประกอบที่5ก็คือข้อมูลหรือเนื้อหานะคะข้อมูลหรือเนื้อหาเนี่ยนะคะจะ เป็นส่วนสำคัญที่ช่วยเพิ่มพูนให้ผู้ที่คิดเนี่ยมีความรู้ใหม่ๆแล้วก็คิดออกไปได้กว้างไกลขึ้นนะคะ6คือผลของการคิดค่ะองค์ประกอบข้อสุดท้ายนะคะแน่นอนพอเราผ่านกระบวนการต่างๆแล้วเนี่ยนะคะท้ายที่สุดมันจะออกมาเป็นผลค่ะว่าสิ่งที่เราคิดเนี่ยออกมาเป็นอย่างไร ประโยชน์ของการคิดนะคะก็มีหลากหลายนะคะไม่ว่าจะเป็นทำให้มนุษย์สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างปลอดภัยนะคะเวลาเกิดภัยพิบัติสึนามิหรืออะไรต่างๆเนี่ยมนุษย์ก็พยายามคิดหาเทคโนโลยีหรือวิธีการทำให้เราอยู่รอดปลอดภัยได้นะคะหรือว่าทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะไม่ว่าจะเป็นพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นนะคะสร้างสรรค์สิ่งต่างๆเพื่ออำนวยความสะดวกนะคะอีกทั้งยังเป็นกระบวนการที่ช่วยเยียวยาจิตใจของมนุษย์ด้วยแล้วก็ก่อให้เกิดจินตนาการนะคะ และสุดท้ายนะคะสามารถทำกิจกรรมเพื่อผู้อื่นและสังคมได้นะคะเวลาเราคิดอะไรบางทีเราก็ไม่ได้คิดถึงแต่ตัวเองเนาะเราก็คิดถึงเพื่อประโยชน์ส่วนรวมด้วยนะคะเหล่านี้เองก็เป็นประโยชน์ของการคิดค่ะต่อมาเราจะมาดูปัจจัยนะคะที่ส่งผลต่อการคิดของมนุษย์ว่ามีอะไรบ้างนะคะปัจจัยแรกเลยนะคะที่จะส่งผลก็คือพื้นฐานทางครอบครัวค่ะ หลายๆท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะการคิดหรือว่าระบบความคิดของเราอ่ะเป็นผลมาจากครอบครัวด้วยหรือเปล่านะคะจริงๆเขาบอกว่าพื้นฐานทางครอบครัวเนี่ยค่อนข้างสำคัญนะคะตั้งแต่เป็นเด็กเลยนะคะแบบเบาะเลยโภชนาการหรืออาหารที่ให้นะคะก็มีผลต่อการทำให้เซลล์สมองของมนุษย์สมบูรณ์แข็งแรงนะคะเอื้อต่อการคิดสมัยนี้เขาถึงบอกว่าจะมีหลักใช่ไหมคะว่า เด็กอายุเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่เนี่ยจะพัฒนาสมองไปได้เร็วนะคะก็จะพยายามให้โภชนาการที่ดีนะคะ ปัจจัยที่2เลยนะคะก็คือพื้นฐานความรู้ค่ะนะคะเป็น background of knowledge นะคะการที่เราได้เรียนหรือสั่งสมความรู้มาของแต่ละคนเนี่ยนะคะจะส่งผลต่อวิธีคิดของคนคนนั้นค่ะนะคะเราจะสังเกตได้เลยนะคะว่าคนที่อยู่ในสังคมอาจจะเป็นเพื่อนฝูงหรือกลุ่มเดียวกับเราก็จะมีความคิดหรือวิธีคิดที่ใกล้เคียงกับเรานะคะ แล้วก็ทำให้เวลาแก้ปัญหาอะไรต่างๆเนี่ยก็จะแก้ไขปัญหาไปในทิศทางที่ใกล้กันนะคะ ปัจจัยที่3เลยนะคะก็คือประสบการณ์ชีวิตค่ะ การที่บุคคลแต่ละคนนะคะประสบปัญหาพบเจอประสบการณ์ในช่วงเวลาต่างๆของชีวิตมาเนี่ยจะส่งผลนะคะให้เป็นข้อมูลที่เราเก็บสะสมไว้นะคะเพื่อเอามาคิดต่อครั้งหน้านะคะอย่างเช่นหลายคนเนี่ยอาจจะ ทำธุรกิจนะคะแล้วก็ล้มละลายไปหลายครั้งแล้วนะคะธุรกิจอาจจะต้องปิดตัวเขาก็จะมีประสบการณ์ในชีวิตรู้ละว่าครั้งต่อไปเนี่ยถ้าเกิดปัญหาแบบนี้ขึ้นนะคะเขาจะเลือกวิธีการแก้ปัญหาแบบไหน กับคนที่ไม่เคยมีประสบการณ์เลยเนี่ยอาจจะเลือกวิธีคิดที่แตกต่างกันนะคะ4นะคะคือการทำงานของสมองค่ะอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะคะสมองของแต่ละคนเนี่ยเกิดมามีเอกลักษณ์นะคะมีลักษณะเฉพาะทำให้มีศักยภาพในการคิดที่ไม่เท่ากันแต่ไม่ได้หมายความว่าเราฝึกไม่ได้นะคะจริงๆการคิดเป็นทักษะที่ฝึกได้เหมือนกันนะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะการทำงานของสมองเนี่ยบางท่านนะคะอาจจะมีสติปัญญาหรือ IQ ที่สูงนะคะทำให้เวลาคิดอะไรเนี่ยอาจจะ คิดได้มากกว่าคนอื่นนะคะต่อมาปัจจัยที่5คือเรื่องวัฒนธรรมค่ะวัฒนธรรมสำคัญอย่างไรมีผลต่อการคิดด้วยหรอนะคะจริงๆวัฒนธรรมมีผลมากเลยทีเดียวนะคะ ความเชื่อวิถีชีวิตการปฏิบัติของคนในสังคมเนี่ยนะคะส่งผลต่อ ระบบการคิดของคนในสังคมนะคะที่บอกว่าสังคมไทยนะคะกับสังคมฝรั่งเนี่ยวัฒนธรรมแตกต่างกันยกตัวอย่างชัดๆเลยนะคะเช่นสังคมแบบตะวันตกเนี่ยนะคะสังคมในอเมริกาเนี่ยเขาจะนิยมวัฒนธรรมเขาคือจะเป็นการแข่งขันใช่ไหมคะจะเน้นปัจเจกเน้นการแข่งขันส่วนบุคคลเพราะฉะนั้นเนี่ยคนเขาก็อาจจะคิดเชิงกลยุทธ์เก่งว่าจะทำยังไงให้เหนือกว่าคู่แข่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ของคนไทยวัฒนธรรมเราเน้นพึ่งพาช่วยเหลือกันเนาะมีการลงแขกเรียกคนอื่นมาช่วยกันเราก็อาจจะคิดแบบเชิงกลยุทธ์ได้ไม่เก่งเท่านะคะแต่อาจจะไปคิดอีกแบบหนึ่งได้เก่งกว่าอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ต่อมานะคะปัจจัยที่6คือจริยธรรมนะคะแน่นอนเลยคนที่มีจริยธรรมสูงกับคนที่ขาดจริยธรรมเวลาเกิดปัญหาปัญหาหนึ่งขึ้นตัดสินใจต่างกันแน่นอนนะคะ ปัจจัยที่7นะคะก็คือการรับรู้ค่ะ การรับรู้เนี่ยก็ส่งผลต่อการคิดของมนุษย์นะคะ ปัจจัยที่ 8 คือสภาพแวดล้อมค่ะ เช่น ถ้าเราอยู่ในที่เงียบๆ กับเราอยู่ในที่ที่มีเสียงดัง แล้วก็มีคนพูดตลอดเวลากดดันเรา เราอาจจะคิดไม่ออกนะคะ อันนี้ก็เป็นปัจจัยสำคัญเหมือนกัน เวลาเราจะคิดอะไรก็อาจจะต้องไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เอื้อให้คิดได้นะคะ 9 คือศักยภาพในการเรียนรู้ค่ะ ก็คือแต่ละคนนะคะ อย่างที่บอกมีศักยภาพในการเรียนรู้ที่ไม่เท่ากันนะคะ 10 นะคะ ประสาทการรับรู้ค่ะ อันนี้ก็อาจจะเป็นทางร่างกายนะคะ หากมีความผิดปกติทางด้านร่างกายอาจจะทำให้คนเนี่ยคิดต่างออกไปนะคะ ปัจจัยที่ 11 นะคะ ก็คือโครงสร้างของสมองค่ะ สมองของมนุษย์จะแบ่งออกเป็นหลักๆที่ควบคุมการคิดเลยนะคะ ก็คือซีกซ้ายกับซีกขวานะคะ แต่ละคนก็มีความถนัดที่ไม่เหมือนกันเนาะ บางคนถนัดซีกซ้ายนะคะ ที่เป็นในเรื่องของภาษานะคะ เรื่องการให้ข้อมูล การคิดวิเคราะห์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางคนอาจจะถนัดซีกขวาที่เป็นทางด้านศิลปะจินตนาการนะคะ หรือบางคนอาจจะเท่าๆกันเลยทั้งสองด้านอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ เหล่านี้ก็เป็นปัจจัยที่ส่งผลต่อการคิดของมนุษย์ค่ะ เรามาดูกันนะคะเกี่ยวกับประเภทของการคิดค่ะ การคิดมีหลายประเภทนะคะ จริงๆแล้วหลายๆท่านน่าจะพอทราบกันดีอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ในเรื่อง 4 รูปแบบการคิดนะคะ 1 คือการคิดแบบสร้างสรรค์หรือ creative thinking นะคะ 2 คือการคิดเชิงวิเคราะห์นะคะ 3 คือการคิดเชิงวิพากษ์ และ 4 คือการคิดเชิงกลยุทธ์ แต่ละแบบเป็นอย่างไรนะคะ อันดับแรกเลยเรามาดูที่การคิดเชิงสร้างสรรค์ก่อนนะคะ การคิดเชิงสร้างสรรค์เนี่ยเป็นสิ่งที่หลาย ๆ ท่านน่าจะเคยได้ยินนะคะ แล้วก็พูดถึงในวงกว้างมากเลยนะคะ การสร้างสรรค์เนี่ยจริง ๆ ก็คือเป็นความสามารถของสมองนะคะ ที่จะคิดถึงสิ่งแปลกใหม่ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นดัดแปลง ปรับปรุง ปรุงแต่งผสมผสานนะคะ หรือประดิษฐ์คิดค้น ไม่ว่าจะเป็นทฤษฎีหรือหลักการ หรืออาจจะออกมาเป็นสิ่งของที่เป็นสิ่งประดิษฐ์ก็ได้นะคะ อันนี้เรียกว่าความคิดแบบสร้างสรรค์นะคะ ซึ่งอาจจะต้องใช้จินตนาการเช่นเดียวกันนะคะ อย่างไรก็ตามความคิดสร้างสรรค์เนี่ยต้องอยู่บนพื้นฐานของความเป็นไปได้ด้วยนะคะ ค่ะ ตัวอย่างของความคิดสร้างสรรค์นะคะ เช่นนะคะ อาจจะเริ่มคิดจากที่ว่า เอ๊ะมือถือโทรศัพท์มือถือเราเนี่ยเมื่อก่อนต้องมีแป้นกดใช่ไหมคะ เราจะมีโทรศัพท์ อยากจะมีโทรศัพท์มือถือเนี่ยที่ไม่มีแป้นกดเป็นหน้าจออย่างเดียวเนี่ยทำได้ไหมทำอย่างไรนะคะ ก็ฉุกคิดขึ้นมาแล้วก็พัฒนาเป็นโทรศัพท์อย่างในระบบปัจจุบันนี้ที่คิดว่าน้อยคนเนาะนะคะ ที่ยังใช้ที่มีแบบแป้นกดอยู่นะคะ ก็จะเป็นหน้าจอนะคะ แล้วก็ใช้เป็นระบบสัมผัสอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ หรือบางคนนะคะ อย่างเช่นนักวิทยาศาสตร์ในอดีตนะคะเซอร์ไอแซคนิวตันอย่างเงี้ย แอปเปิลหล่นลงมาจากเรื่องที่เขาบอกนะคะว่าแอปเปิลตกลงมาใส่หัวปุ๊บเขาก็คิดได้ถึงกฎของแรงโน้มถ่วงเลยนะคะ คิดนอกกรอบไปเลยนะคะ ต่อมานะคะลักษณะของผู้ที่มีความคิดสร้างสรรค์นะคะจะต้องมีลักษณะเป็นอย่างไรนะคะอันดับแรกเลยนะคะคือรู้สึกไวต่อปัญหานะคะ2คือมีความคล่องในการคิดนะคะ3คือมีความคิดริเริ่ม4คือมีความยืดหยุ่นในการคิดนะคะ5คือมีแรงจูงใจนะคะเหล่านี้ก็คือจะเป็นลักษณะพื้นฐานของผู้ที่มีความคิดสร้างสรรค์นะคะต่อมานะคะอันดับที่2คือเป็นการคิดแบบวิเคราะห์ค่ะการคิดแบบวิเคราะห์เนี่ยนะคะเป็นความสามารถในการคิดของมนุษย์ที่จะแยกแยะส่วนประกอบต่างๆนะคะออกเป็นส่วนย่อยๆเพื่อตรวจสอบหรือว่าวิเคราะห์ความเชื่อมโยงนะคะหรือว่าความสัมพันธ์ขององค์ประกอบต่างๆนะคะ เป็นการคิดที่อาจจะวิเคราะห์สาเหตุหรือว่าหาเป้าหมายที่ต้องการนะคะตัวอย่างการคิดวิเคราะห์เช่นอะไรเช่นเวลาเราจะเลือกคู่ครองนะคะเลือกแฟนเนี่ยเราอาจจะต้องมีการวิเคราะห์นิดนึงว่าคนนี้เหมาะไหมดีไหมที่เราจะเลือกมานะคะก็ต้องแยกพิจารณาเป็นส่วนย่อยๆนะคะอาจจะเป็นในเรื่องของนิสัยบางคนอาจจะดูที่รูปร่างหน้าตาด้วยนะคะ ถ้าเรามี 3-4 คนให้เราเลือกเนี่ยเราก็ต้องวิเคราะห์ส่วนย่อยๆว่าคนไหนนะคะเหมาะนะคะ ที่จะมาเป็นคู่ครองของเรานะคะ ต่อมานะคะ หลักการนะคะมาดูหลักการการแก้ไขปัญหาด้วยการคิดวิเคราะห์นะคะคืออันดับแรกเลยคือเราต้องไม่ด่วนสรุปนะคะ บางทีเนี่ยเราเห็นอะไรปุ๊บเราตัดสินเลยอย่างนี้ไม่ได้นะคะเพราะอาจจะเป็นแค่ส่วนย่อยหรือส่วนนิดเดียวที่เรารับรู้มาเราก็ต้องเอาหลายๆส่วนมาประกอบในการตัดสินใจนะคะ2คือต้องมีความชัดเจนก่อนนะคะอย่าเพิ่งด่วนแก้ปัญหา3คือฝึกตั้งคำถามเชิงวิเคราะห์นะคะคำถามเชิงวิเคราะห์ก็จะเป็นพวก what who when where why อะไรอย่างเงี้ยนะคะแยกออกไปนะคะจะทำให้เราเนี่ยสามารถคิดแก้ปัญหาเชิงวิเคราะห์ได้อย่างลึกซึ้งขึ้นนะคะ ต่อมานะคะเป็นการคิดเชิงวิพากษ์ค่ะคืออะไร critical thinking เนี่ยเขาบอกว่าเป็นทักษะที่สำคัญมากในศตวรรษที่ 21 เลยนะคะเป็นทักษะยุคใหม่ที่ทุกคนควรจะมีเลยนะคะจริงๆแล้วเนี่ย การคิดเชิงวิพากษ์นะคะก็คือกระบวนการคิดในรูปแบบหนึ่งนะคะ ที่เป็นการคิดแบบมีวิจารณญาณนะคะแล้วก็ตัดสินใจจากหลักฐานหรือข้อมูลที่ถูกต้องไม่ตัดสินใจจากอารมณ์หรือว่าอคติหรือว่าทิฏฐินะคะอันนี้เป็นการคิดเชิงวิพากษ์การคิดในเชิงวิพากษ์เนี่ยนะคะสามารถฝึกทักษะได้ง่ายๆจาก2ประการด้วยกันนะคะ1คือไม่เชื่ออะไรง่ายๆให้สงสัยเอาไว้ก่อนเสมอนะคะเวลามีคนมาบอกเรานะคะว่า การกินมะนาวนะคะสามารถป้องกันได้ทุกโรคเราต้องตั้งคำถามก่อนเลยว่าจริงเหรอทำไมมะนาวมีสารอะไรคือตั้งคำถามไปเรื่อยๆนะคะหรือว่าฝึกตั้งคำถามต่อข้อสงสัยให้ตรงประเด็นนะคะจริงๆการคิดเชิงวิพากษ์เนี่ยช่วยให้มนุษย์เนี่ยนะคะพัฒนาแนวคิดหรือว่าเปลี่ยนสังคมมาแล้วนะคะหลายยุคหลายสมัยทีเดียวนะคะอย่างเช่นในอดีตเนี่ยผู้หญิงก็อาจจะไม่มีสิทธิเท่าเทียมกับผู้ชายแต่ก็เกิดผู้หญิงกลุ่มหนึ่งที่ตั้งคำถามขึ้นมาว่าทำไมล่ะเกิดมาเป็นมนุษย์เหมือนกันทำไมเราถึงไม่มีสิทธิเท่าเทียมกันตั้งคำถามไปเรื่อยๆจนเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นในที่สุดนะคะ ต่อมานะคะในแบบที่4เรียกว่าการคิดเชิงกลยุทธ์ค่ะการคิดเชิงกลยุทธ์นี่ก็สำคัญนะคะเป็นการคิดที่เกี่ยวข้องเพื่อที่จะหาแนวปฏิบัตินะคะเพื่อให้บรรลุเป้าหมายอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดนะคะวิธีที่ได้ผลมากที่สุดนะคะโดยการคิดเชิงกลยุทธ์ก็มีหลายองค์ประกอบนะคะไม่ว่าจะเป็นกำหนดเป้าหมายนะคะวิเคราะห์ประเมินสถานการณ์เลือกการวางแผนกลยุทธ์วางแผนปฏิบัติการนะคะวางแผนทดสอบสถานการณ์จำลองลงมือปฏิบัติหรือว่าประเมินผลอันนี้ก็จะเป็นวิธีการคิดเชิงกลยุทธ์ซึ่งส่วนใหญ่อาจจะเอาไปใช้ในเรื่องของการทำธุรกิจนะคะ อันนี้ก็เป็น4รูปแบบการคิดค่ะ เรามาดูประเภทของการคิดกันต่อนะคะอีก3ประเภทได้แก่การคิดบวกนะคะการคิดเชิงนวัตกรรมแล้วก็การคิดเชิงระบบค่ะ เป็นอย่างไรบ้างนะคะการคิดบวก เนี่ยเป็นอะไรที่ทุกคนน่าจะพอทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าคืออะไรจริงๆก็คือเป็นกระบวนการคิดนะคะที่เข้าใจในเรื่องราวหรือมุมมองบวกในสถานการณ์หรือสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะเพื่อที่จะยอมรับเรียนรู้ปรับปรุงแก้ไขนะคะโดยการคิดบวกเนี่ยเป็นกลวิธีที่จำเป็นที่จะต้องฝึกฝนนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเขาบอกว่าธรรมชาติของมนุษย์เนี่ยส่วนใหญ่นะคะจะคิดลบเพื่อป้องกันภัยป้องกันตัวเองนะคะแต่พวกที่คิดบวกหรืออาจจะแบบโลกสวยอะไรเงี้ยอาจจะต้องเป็นผ่านกระบวนการฝึกมาในระดับหนึ่งนะคะ การคิดบวกนะคะแล้วก็คิดลบส่งผลต่อร่างกายนะคะถ้าใครคิดลบเนี่ยอาจจะกระวนกระวายนอนไม่หลับปวดศีรษะเป็นไมเกรนนะคะแต่การคิดบวกจะทำให้คนปล่อยวางสบายๆแล้วก็ร่างกายเกิดความผ่อนคลายนะคะ การคิดบวกเนี่ยพบว่าปรากฏในทุกๆศาสนาเลยนะคะอย่างเช่นในพุทธศาสนาของเราเนี่ยก็บอกให้คิดดีทำดีใช่ไหมคะเจริญสติแล้วก็ภาวนาให้อภัยแผ่เมตตานะคะปล่อยวางอะไรต่างๆพวกนี้ มีความกรุณาต่อกันนะคะหรือในศาสนาคริสต์เนี่ยนะคะก็มุ่งเน้นในเรื่องของความเมตตาแล้วก็ความรักเพื่อนมนุษย์รักตนเองด้วยอย่างเงี้ยนะคะก็ทำให้เราเนี่ยเกิดความคิดบวกอย่างในศาสนาอิสลามก็สอนให้มนุษย์อยู่ร่วมกันนะคะด้วยหลักศรัทธา6ประการนะคะ อาจจะต้องมีความรักมีความสันติ สร้างความดีงามต่อพระเจ้า ต่อเพื่อนมนุษย์แล้วก็ต่อตนเองด้วยนะคะ ในศาสนาฮินดูก็มีเหมือนกันนะคะ เขาบอกว่าก็มีหลักในการอยู่ร่วมกันให้บุคคลเนี่ยพึงปฏิบัติกันต่อกันด้วยความดีแล้วก็ความมีเมตตา เหล่านี้ก็เป็นการฝึกให้เรามองมนุษย์ในแง่ดีนะคะแล้วก็ช่วยเหลือเมตตาต่อกันนะคะ นะคะเรามาดูต่อไปนะคะเป็นการคิดเชิงนวัตกรรมนะคะ innovative thinking คืออะไรนะคะ จริงๆเขาก็บอกว่าเป็นกระบวนการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆนะคะ เป็นทักษะแล้วก็กระบวนการคิด ที่มีประโยชน์ต่อผู้คนสังคมแล้วก็โลกมากเลยนะคะ การคิดในรูปแบบนี้อาจจะเป็นนามธรรมก็ได้ เช่น คิดวิธีใหม่ๆนะคะ หรือทฤษฎีใหม่ๆนะคะ เพื่อให้เอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ อย่างในปัจจุบันเนี่ยรูปแบบการเรียนการสอนเป็นยังไงคะ ก็ไม่เหมือนแบบเดิมแล้วเนาะที่ครูเดินมาแล้วก็เขียนกระดานดำใช่ไหมคะ มันเกิดนวัตกรรมใหม่ๆขึ้น เดี๋ยวนี้มีเทคโนโลยีอะไรบ้างอะ VR ใช่ไหมคะ AR หรืออะไรต่างๆที่ เกิดทำให้ผู้เรียนเนี่ยนะคะเห็นภาพมากขึ้น เข้าใจได้ง่ายขึ้น แล้วก็สะดวกสบายขึ้น เหล่านี้ก็เป็นผลจากการคิดเชิงนวัตกรรมนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ ทักษะนะคะในการคิดเชิงนวัตกรรมนะคะ มีทั้งหมด 6 ด้านด้วยกันนะคะ 1 คือการใส่ใจหรือเอาใจใส่นะคะ ใครอยากจะคิดเชิงนวัตกรรมเก่งต้องรู้จักเอาใจใส่นะคะ เอาใจใส่อะไรบ้างนะคะ เอาใจใส่ สมมติเราเป็นอาจารย์เราก็เอาใจใส่ผู้เรียนเนาะว่าเขาต้องการแบบไหนในยุคนี้นะคะ 2 คือเห็นคุณค่าและลักษณะส่วนบุคคลนะคะ 3 คือเกิดการถ่ายทอดจินตนาการ ถ้าคิดเก่งมากเลย แต่ไม่สามารถสื่อสารออกมาเป็นภาพ หรือออกมาเป็นคำพูดได้นะคะ ก็จะไม่เกิดประสิทธิภาพในการเอาไปใช้จริงนะคะ 4 คือการเล่นอย่างจริงจังนะคะ ต้องมีการผสมผสานนะคะ ความสนุกสนานด้วย ไม่ใช่จะซีเรียสอย่างเดียวนะคะ เรื่องนวัตกรรมเนี่ย 5 นะคะ คือความร่วมมือในการสืบค้น ปัจจุบันเนี่ยคงปฏิเสธไม่ได้คำว่าบูรณาการใช่ไหมคะ ไม่มีใครแล้วที่เป็นนักประดิษฐ์อัจฉริยะคนเดียวคิดได้ทุกอย่าง เดี๋ยวนี้นะคะ แม้กระทั่งหมอวิศวกรหรือหลาย ๆ ศาสตร์เขาต้องมารวมกันเพื่อคิดค้นนวัตกรรมหรือสิ่งใหม่ ๆ นะคะ 6 คือการปั้นแต่งนะคะ การปั้นแต่งเนี่ยนะคะก็คือเป็นการที่เปิดโอกาสสำหรับทางเลือกอื่นๆนะคะ พิจารณาภาพรวมนะคะนำมาประกอบสร้างกันให้เป็นบูรณาการปั้นขึ้นมานะคะ ก็จะทำให้เกิดเทคโนโลยีนวัตกรรมในปัจจุบันที่หลากหลายมากขึ้นนะคะ ความคิดเชิงระบบคืออะไร ก็คือเป็นการคิดที่มองขั้นตอนต่างๆ อย่างเป็นระบบนะคะ แล้วก็แยกแยะออกมาพยายามแยกออกมาว่ามีส่วนประกอบอะไรบ้างนะคะ แล้วก็จะแก้ปัญหาอย่างไรนะคะ ตัวอย่างการคิดเชิงระบบนะคะ เช่นอะไรบ้างนะคะ ธุรกิจหรือการทำงานอะไรก็แล้วแต่ของมนุษย์เนี่ยนะคะ เราต้องรู้เสมอว่ามันเชื่อมโยงกันเป็นระบบนะคะ ไม่ได้แยกออกเป็นส่วนๆนะคะ อย่างเช่น เวลาเราจะคิดพัฒนา เรื่องของการท่องเที่ยว เราก็ต้องคิดเป็นระบบเลยนะคะ อันนี้ยกตัวอย่างนะตั้งแต่ชุมชนชาวบ้านนะคะ เรื่องของกฎหมาย เรื่องของเทคโนโลยี นวัตกรรม การคมนาคม การเข้าถึงจะให้พื้นที่พื้นที่หนึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้ ต้องคิด หลายขั้นตอนเลยนะคะ อย่างเป็นระบบ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะ แก่นแท้ของการคิดเป็นระบบมีอยู่ 2 อันนะคะ ก็คือมองเห็นความสัมพันธ์ของกันและกันนะคะ อย่างเช่นการท่องเที่ยวเนี่ยจะให้ชุมชนนี้เป็น ชุมชนการท่องเที่ยว ต้องมองว่ามันมีความสัมพันธ์หรือมี ส่วนประกอบต่างๆ ที่เชื่อมโยงกันนะคะ 2 คือมองเห็นกระบวนการเปลี่ยนแปลงของสิ่งต่างๆนะคะ แล้วก็พยายามที่จะ ทำความเข้าใจนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการคิดเชิงระบบค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะในเรื่องพลังการคิดแง่บวกแง่ลบนะคะ สู่การเอาไปปฏิบัตินะคะ การคิดเนี่ย จากที่รู้มานะคะว่ามีหลากหลายรูปแบบมากๆ แต่สิ่งที่สำคัญที่อยากให้เน้นกันก็คือเรื่องของการคิดแง่บวกกับแง่ลบนะคะ การคิดบวกเนี่ยคืออะไรนะคะ แล้วก็มีความสำคัญอย่างไรนะคะ เขาบอกว่า จริงๆแล้วเนี่ยการคิดในแง่บวกเนี่ยมันจะส่งผลต่อสุขภาพจิต แล้วก็สุขภาพกายด้วยนะคะ หลายๆคนที่ไม่สบายหรือปวดหัวเป็นไมเกรนก็อาจจะเกิดจากการคิดลบนะคะ การมีโอกาสประสบความสำเร็จ หรือการมีสัมพันธภาพที่ดีกับผู้อื่น การมีความคิดสร้างสรรค์ หรือการสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้อื่น ส่วนมากก็จะพบกับคนที่คิดในแง่บวกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาฝึกคิดในแง่บวกกันนะคะ ฝึกอย่างไรบ้าง อันดับแรกนะคะ ฝึกสร้างความเชื่อมั่นให้กับตนเองนะคะ การเชื่อมั่นของตนเองเนี่ยเราต้องเชื่อว่าเราทำได้นะคะ บางคนอาจจะไม่ค่อยให้เครดิตกับตัวเองนะคะ เวลาทำอะไรได้ประสบความสำเร็จก็บอกว่าอ๋อฉันฟลุก ฉันไม่เก่งหรอก อันนี้ก็เริ่มคิดลบกับตัวเองแล้วนะคะ 2 คือการฝึกคิดในแง่บวกจำเป็นต้องมีเทคนิคหรือว่าวิธีการเหมือนกันนะคะ 3 คือพยายามคิดเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสนะคะ หลายๆคนพอเกิดวิกฤตปุ๊บคิดในแง่ลบตลอดเลยนะคะ แต่ว่าคนที่คิดในแง่บวกจะพยายามเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสนะคะ เราจะเห็นได้จากช่วง โควิดเลยเนี่ยนะคะ หลายๆธุรกิจเนี่ยนะคะก็พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะคะ เวลาไม่มีหน้าร้านสมมติร้านอาหารปิดที่เขาล็อกดาวน์อย่างเงี้ยนะคะ ก็ประหยัดค่าใช้จ่ายในการ จ้างคนงานเช่าที่อะไรต่างๆ ก็ ทำโปรโมชั่นอื่นๆนะคะพลิกให้เป็นโอกาสนะคะ 4 คือใช้หลักคิดแง่บวกนะคะ ฝึกออกแบบให้ชีวิตมีความสุข แล้วก็ 5 นะคะ ใช้หลักการคิดบวกตามหลักศาสนาต่างๆ ที่ได้กล่าวไปแล้วนะคะ ในคลิปที่แล้วนะคะ ต่อมาประโยชน์และโทษของการคิดในแง่บวกนะคะ เรามาดูกันนะคะ ประโยชน์แน่นอนเลยก็คือเมื่อเวลาเจอสถานการณ์อะไรต่างๆ คนที่คิดในแง่บวกเนี่ยมักจะพบทางออกแล้วก็หาทางแก้ปัญหาได้มากกว่านะคะ 2 คือทำให้เปิดกว้าง เปิดใจยอมรับสิ่งต่างๆ 3 คือทำให้มีพลังเชิงสร้างสรรค์ แล้วก็มีโอกาสประสบความสำเร็จสูงในการทำงานนะคะ 4 คนที่คิดแง่บวกเนี่ยมักจะมีมนุษยสัมพันธ์ดีนะคะ ก็ส่งผลต่อการทำงานนะคะ อาจจะรู้จักคนมากขึ้น แล้วก็มีโอกาสประสบความสำเร็จมากขึ้นนะคะ 5 คือคนที่คิดแง่บวกหรือเชิงบวกเนี่ยมักมองข้ามปัญหาเล็กๆน้อยๆทำให้มุ่งไปสู่ปัญหาที่สำคัญจริงๆได้นะคะ แล้วก็ปัญหาเล็กๆน้อยๆในชีวิตเราก็ปล่อยผ่านไปนะคะ 6 นะคะทำให้มองเห็นส่วนดีๆนะคะของเรื่องต่างๆนะคะในสถานการณ์ทุกสถานการณ์ แล้วเราก็หยิบยื่นดึงแต่สิ่งดีๆไปใช้นะคะ ต่อมานะคะเรามาดูการคิดในแง่ลบบ้างนะคะ การคิดในแง่ลบหรือ negative thinking เนี่ยนะคะ หลายคนอาจจะมองว่าอุ๊ยมันไม่ดีเลยนะคะ จริงๆแล้วมันก็มีประโยชน์หรือข้อดีของมันเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ การคิดในแง่ลบนะคะ หมายถึงว่าการตัดสินนะคะ เหตุการณ์หนึ่งที่อาจจะเกิดขึ้นแล้วหรือยังไม่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะในทางที่ไม่สร้างสรรค์นะคะ เช่นมีอคติต่อตัวบุคคล การลำเอียงนะคะ ไม่ยุติธรรม หรือว่าตัดสินใจอะไรที่มันบิดเบือนไปจากข้อเท็จจริงนะคะ ด้วยความโกรธแค้นอาฆาตพยาบาท อันนี้เป็นการคิดลบหรือ negative thinking นะคะ ลักษณะของคนที่มองโลกในแง่ร้ายหรือว่าคิดลบเนี่ยส่วนใหญ่นะคะก็คืออาจจะเลียนแบบนะคะจากตัวละครหรือบุคคลรอบข้างที่พบเห็นนะคะ แล้วก็หลายๆคนอาจจะรู้สึกจากความเป็นปมด้อยนะคะ เช่นรู้สึกว่าไม่มีใครรักเรา รู้สึกว่าเราขี้เหร่เราไม่สวยอะไรพวกนี้นะคะ จนทำให้เกิดปมในใจแล้วก็กลายเป็นคนมองโลกในแง่ร้ายนะคะ ลักษณะของคนมองโลกในแง่ร้ายหรือคนที่คิดแง่ลบนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะคือ ไม่ค่อยให้เครดิตตัวเองเวลาประสบความสำเร็จ ยอมแพ้ตั้งแต่แรกเริ่มเลยนะคะ หรือว่าไม่ค่อยให้อภัยใครง่ายๆ ไม่ลืมง่ายๆนะคะ แล้วก็มักคิดว่าชีวิตข้างหน้าเนี่ยจะต้องเจอแต่เรื่องแย่ๆ เห็นแก่ตัวหวาดระแวงคนอื่น หรือว่าอิจฉาเวลาที่คนอื่นได้ดี อันนี้ก็จะเป็นคนที่มองโลกในแง่ร้ายหรือคิดลบนะคะ จริงๆการคิดลบนะคะ หรือมองโลกในแง่ร้ายก็ไม่ได้มีแต่ข้อเสียเสมอไปนะคะ ก็มีข้อดีหรือมีประโยชน์เหมือนกันนะคะ อันดับแรกเนี่ยคนที่คิดในแง่ลบนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะคาดการณ์ถึงสิ่งที่เป็นปัญหา หรือสิ่งที่ไม่ดีที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะทำให้บางทีเขาก็มีการวางแผนหรือว่าหาวิธีป้องกันที่ รัดกุมมากกว่าคนที่คิดบวกนะคะหรือทำให้เกิดความคิดสร้างสรรค์เหมือนกันนะคะเขาหลายๆคนอาจจะงงการคิดลบก่อให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ได้อย่างไรนะคะบางคนเนี่ยอาจจะคิดเลยว่า อาหารกินนอกบ้านเนี่ยมีสารพิษตกค้างแน่นอนเลยนะคะทำสกปรกไม่สะอาดก็คือคิดแบบมองในแง่ร้ายไว้ก่อนเลยก็ทำให้เขาเนี่ยทำอาหารกินเองอยู่บ้านอาจจะสุขภาพดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็อาจจะเป็นประโยชน์ของคนที่คิดในแง่ลบหรือว่ามองในแง่ร้ายนะคะแต่ว่าหลักๆแล้วนะคะการคิดในแง่ลบก็มีโทษเยอะเหมือนกันนะคะอย่างที่บอกไปแล้วเรื่องสุขภาพกายสุขภาพจิตนะคะก็จะส่งผลเสียในหลายๆด้านนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะเรามาดู ทักษะกันนะคะที่จะขจัดความคิดลบเนี่ยว่าทำอย่างไรบ้างนะคะอันดับแรกเลยก็ต้องฝึกการเห็นคุณค่านะคะของตัวเองแล้วก็ของคนอื่นด้วยนะคะ2คือมองให้ออกนะคะว่าสิ่งไหนควบคุมได้สิ่งไหนควบคุมไม่ได้อันไหนควรจะปล่อยวางนะคะ3คือถอยห่างจากสิ่งที่ทำให้เราคิดลบหรือมองโลกในแง่ร้ายหรือมีอคตินะคะแล้วก็ถอยห่างออกมา4คือพยายามฝึกสตินะคะควบคุมสติรู้ตัวอยู่ตลอดเวลาว่าเรากำลังคิดไม่ดีนะคิดลบอยู่นะคะ พยายามยิ้มพยายามกินอาหารสุขภาพแล้วก็ออกกำลังกายอันนี้ก็สำคัญนะคะค่ะอันนี้ก็จะเป็นพูดถึงในเรื่องของประโยชน์และโทษของการคิดบวกและคิดลบค่ะ